ต่อไปเอาก้างออกไปครับท่านผู้ชม
วันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำพริกปลาดุก อันนี้เป็นปลาดุกย่าง
ปลาดุกคั่ว
ปลาดุกย่างแล้วเราเราซื้อปลาดุกย่างมาแล้วเราก็เอามาคั่ว คั่วอีกหน่อยหนึ่งให้มันแห้งๆมันหอมมากนะทำวิธีนี้หอมมากเลยนะจะบอกให้ หอมจริงๆแล้วเราก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมตอนที่คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ
ตำแล้ว
เออตอนนี้ก็ ตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือขั้นตอนอันเนี้ยก็คือให้นี่ดูหน้าคนทำหน้าคนทำอยู่นี่ค่ะ
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยังไม่จบยังไม่จบแค่นี้ยังมีสูตรเด็ด
โอเคนี่ โอเค
อันนี้สูตรลับไม่บอกนะครับ
แต่อร่อยแล้วก็หอมจริงๆยอมรับว่าอร่อยหอมมาก
สูตรลับไม่บอกนี่นะครับเราต้องเอาน้ำลงนะครับ
อ๋อ ใส่เพื่อ อ๋อน้ำล้างครก
นี่นะครับอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ น้ำล้างครก โอเค
ไม่ใช่ล้างโคกนะครับเนี่ย คือกระทะแต่ว่ากระทะต้องบอกว่ากระทะต้อง
ก็ต้อง
ต้องล้างกระทะให้สะอาดนะครับ
เปิดเปิดแก๊สให้น้ำมันเดือดหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่ มันอันนี้ละอย่ามาทำให้ผิดสูตรสิ
ฮะ ไม่แล้วนี่น้ำกินปะ
น้ำกินเลย ทุกอย่างทำเพื่อโชว์อยู่แล้ว แต่กระทะต้องล้างให้สะอาดนะไม่ใช่ไปทำอย่างอื่นก่อนนะไม่ใช่ไปทอดไข่ทอดอะไรมาก่อนนะ อ่ะพอเดี๋ยวทีนี้เราก็จะ ทำอันนี้เอาไว้ก่อน กดจะต้อง เราก็เอาลงเลยร้อนร้อน
ในครกนี่ก็เป็นหอมกระเทียม พริกขี้หนูเราคั่วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตำรอไว้ก่อน
คั่วพริก ดูครับความข้นครับ
พอคั่วปลาดุกเสร็จก็เอาลงมาตำ หอมมากนั้นจะบอกให้ใครลองเอาไปทำดูนะ
ถ้าทำขายทำแค่นี้พอนะ เนี่ยทำแค่นี้พอแล้ว บรรจุ บรรจุโลบรรจุกล่องเลย
อืมไม่ได้หรอก
ได้ดิทำไมจะไม่ได้ ข้นคักเลย แล้วแต่ความชอบครับไอ้ที่ตำเนี่ยแล้วแต่ความชอบ
จะเอาละเอียดหรือหยาบใช่ไหม
อืมไม่ไม่มีตายตัว
อันนี้ใช้ปลาดุกเท่าไหร่หนึ่งตัว
ตัวก็อีกหัวหนึ่ง แต่ว่าตัวครึ่งก็ไม่ถึง ทีนี้ก็สูตรเด็ด นี่ครับสูตรเด็ดลงไปเลยไม่ต้องพิธีรีตองจวดเข้าไป นี่
ทุกขั้นตอนทุกคนยังเรียกว่ามันสูตรอะไร แต่อร่อยนะ ที่คุณทำให้เรากินก็แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวดูครับว่าออกมามันจะอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยเหมือนเดิมกินคนเดียว
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ปรุงก่อน นี่นะครับ
น้ำปลา
คือถ้าชอบ ถ้าชอบเอ่อแบบ อีสานเลยก็ ใส่มะกอกใส่มะกอกได้ครับ
ปลาร้า ใส่ปลาร้าใช่ไหมแต่อันนี้เราไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใส่ ใส่ใส่ใส่นิดนึง ใส่ปลายช้อน ถ้าอีสานอ่ะใส่มะกอกนา มะกอกนาใส่ได้เลยไม่ว่ากัน ปลาใส่ไม่เยอะนะเพราะว่าผมอยู่ในช่วงงดแต่จะใส่เพื่อความหอม แค่นี้จริงๆใช่ใส่แค่นี้จริงๆ
ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้ แต่อันนี้เราช่วงนี้เราจะ
ถ้าถ้าใส่ปลาร้าเยอะก็ก็ลดลดน้ำปลาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ช่วงนี้เราควบคุมน้ำปลาร้านิดนึง
ใส่ให้มันหอมไม่เฉยไม่ได้อะไร
เพราะว่าไม่อยากตัวบวม
ผมไม่กลัวหรอกกลัวคันตอนนี้รำคาญ
อีกคนหนึ่งบวมน้ำอีกคนหนึ่งคันนะ หอมมาก
เดี๋ยวจะชิมแบบที่ยังไม่ได้ใส่มะนาวนะครับ จะชิมแบบที่ยังไม่ได้ใส่มะนาวดูนะ จริงๆอ่ะแค่นี้พอละแต่ว่าเพื่อความ อรรถรส เราจะใส่มะนาวเข้าไปสักสองสี่
นี่อยู่นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเอามีด เอามะนาวเลย
จริงๆถ้าคนอีสานเขาจะไม่กินเปรี้ยวแต่นี่
ไม่ไม่ไม่มันกินแหละแต่ว่าเขาจะบางทีใส่มะขามบ้างใส่ มะกอกบ้าง
แต่เราเป็นคนที่ชอบกินต้องออกเปรี้ยวนิดนึงแหละ
เนี่ยโอเคละพอละ แค่นี้นะกินกับผัก ไม่ต้องชิมเลยเนี่ย
กล้องเริ่มไม่ซูม
ข้อเสียของกล้องหลังเป็นเรื่องนั้น
อืม
คือไม่โฟกัส
ไม่โฟกัส
แสงไม่ได้เขาถึงซื้อไฟกัน พอละไป
โอเค
เดี๋ยวตักใส่ถ้วย
เสร็จแล้ว นี่พร้อมกินก็จะมีผัก อืม